พ่อก็ร่วงเลยเพราะพ่อเจ็บแล้วด้วยพ่อพ่อพ่อ
แล้วพี่เจ็บด้วยแล้วพี่เจ็บตรงนี้
ใช่เราพอกันไหม
แล้วพี่เจ็บด้วยแล้วพี่เกือบหล่นลงไปหัวโขก
พอแล้วเนอะ
อืม
โอเค
ได้พิธีแล้ว คราวนี้พี่คนดัน
น้องพีต้องค่อยๆนะลูก
กัปตันอเมริกา
ไปสิ
one two three น้องเพ
เร็วเกิน
มีคน
คือกุญแจรถ
ไปได้ไหมกุญแจรถเหรอ โอเค
น้ำพีห้ามไปเร็วเกิน เท้าหล่นเลยคนกระเด็นออกมา
เออโอเค
คนกระเด็นออกมา
ไปช่วยพิธีก่อนลูก
คนกระเด็นออกมาเท้าหลุดเลย แล้วขโมยรถ ไม่เป็นไรนะพ่อเราเอารถพิธีดีกว่า
โอเคไหนอะรถหนูอะ รถหนูอยู่นี่ลูก
แล้วพ่อขี่ข้างหลัง
พ่อเหนื่อยแล้วอะขอพ่อไปเล่นกับลูกสาวได้ไหม
ไม่ได้
<coughs> ขอพ่อไปเล่นกับน้องสาวหนูหน่อย
ถ้าเราไม่เอากุญแจ
ไปดูซิว่าน้องน้องสาวหนูทำอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ไปดูกุญแจแล้วพี่ด้วย
เขาทำอะไรนะ เขาตกเหรอ จริงเหรอ คนนี้คนนี้ใครคะวะ
ขับเลยจ้า
กัปตันอเมริกาลูก
กัปตันอเมริกา
ไหนลองพูดสิกัปตัน <laughs> กัปตันลูกไม่ใช่ให้ต่อคำ กัปตันไหนพูดสิ อเมริกา อัญญาไหนพูดสิกัปตัน
อย่าพูดสิคนนี้ใครคนนี้ใคร
ว้าวคนกระเด็นออกจากรถ คนมันกระเด็นออกจากรถอ่ะ
เมื่อกี้หัวเกือบกระแทกน้องพี่
อืม โอ้ยเป็นหัวเนาะ
นี่มันกี้
เด็กๆไปเรียนสนุกไหม เนี่ยกำลังจะปิดเทอมอยู่แล้วเนี่ย
เสียงเขาปิดแล้ว
<coughs> พอเริ่มเจ็บคอแล้ว
เพราะว่าเราไม่เจอไม่เจอแล้วพี่ขับรถแรงมากนะนะแล้วพี่ไปชนรถพี่นะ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 พี่
ทำไมต้องพูดซ้ำๆล่ะลูก
แล้วแล้วพี่ก็ปิ้วนะนะนะ
โอ๊ย
แบบ
กี้ออกมาแล้ว
นะนะพี่แบบนี้อ่ะไกลมาก
ใช่
แล้วก็ลุกขึ้นมากับหัวฟาดอ่ะพ่อ กับหัวฟาดกับ
โอเคเกือบหัวฟาดเลยครับ
เออ seven eight nine ten
อัญญาดูแลอยู่ครับ
ให้พ่ออ่านให้ฟังไหมอัญญา
คนนี้ชื่ออะไรคะ
แต่แต่แต่พี่มา
คนสีเขียวๆชื่ออะไรคะ
แต่ว่าคือเราพี่หยุดไม่ทันแล้วแล้วมันเราวิ่งเรารถชน แล้ว
The Hulk เหรอ
แล้วแล้วพี่ก็จะเดิน
อ่านด้วยอ่านแล้ว
<coughs> แล้วมีใครอีกลูก
ตัวนี้เป็นโทนี่สตาร์ค เขาเป็นไอรอนแมน ใช่ชื่อไอรอนแมน อ่าคนนี้ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา อันนี้ใครคนนี้ใคร ชื่ออะไรคะรู้ไหมชื่ออะไร The Hulk The Hulk เออ
ใครจะได้เราจากรถ สองแพ้
The Hulk เออ The Hulk ใช่กัปตันอเมริกา
โอ้
อ๋อ
น้องพี่น้องพี่ไม่ได้จับตรงนี้ เดี๋ยวน้องพี่
นี่ไง
ไอ้พี่แบบ
นี่อ่านให้พ่อฟังเหรอ
ไม่ดีน้องพี่แก
เออกัปตันอเมริกา
ไม่ไม่ดีเห็นหรือยังว่าเรามีกระเด็นยังไง ไม่ดีรู้ไหมว่าเรามีกระเด็นยังไงใช่
<laughs> ขี้มูก เช็ดเช็ดเช็ดเดี๋ยวพ่อเช็ดให้
ว้า
โอ้
วบูม
ต้องพี่ทำดีๆ
รถกระเด็น
เดี๋ยวหนูว่าจะหัวกระแทกไม่ใช่อะไร
ว่าบอกฮะ
ฮะใช่เดี๋ยวฮะ โอ้
เฮ้ย one way น้องพี one way ครับ ผิดทางลูก
วันเวคืออะไร
one way แปลว่าอะไรครับ
ว่าผิดทาง
คืออะไรใช่ไหมใช่ไหมคืออะไร
แต่แต่แต่ว่าอีกอีกตัวนึงไปทางนี้
นี่มี The Hulk อันนี้มี
one way ก็คือเดินรถทางเดียว
The Hulk นี่มี
ไม่ไม่
รถวิ่งได้ทางเดียวลูก
ไอรอนแมนกับ
ไม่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 ถึง
กับใครคะนี่ The Hulk
รถ
ไอรอนแมน
ถ้าถ้ารถวิ่งไปฝั่งนั้นมัน
กับ
กลับมามันก็ชนกับ
กัปตันอเมริกา
ใช่ไหม
ใช่กัปตันอเมริกา
Wrong way
wrong way
รถติดรถชน
ฮะ
รถติดอัญญา one way ค่ะ
ฮักอยู่นี่ใช่ค่ะ
ถอยค่ะ
แล้วพี่วาอยู่ไหนคะแหวน
หนูบอกน้องดีๆสิลูก อัญญาถอย
อยู่ไหน
เอาไว้
ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่ นี่ไงคุณเธอ
อัญญาเป็นไรลูก
พูดกับน้องดีๆลูก อัญญาผิด
อัญญามันนี่มามันนี่มาลูก
ผิดทาง
ทุกคนทุกคนงั้นให้ตามน้องไหมตามน้อง
น้อง
หาเรื่องอะเราอะ พีพีอยู่ก่อนพีพีอยู่ก่อน อ่ะ ให้ให้ให้อัญญานำให้อัญญานำ
ย
พี่พีให้น้องเล่นด้วยสิลูก
พี่ฟังน้องก่อนสิลูก
โอเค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 
หันหลัง
ไปทางนู้นลูก
น้องวันเว
ไปทางนู้นไงไปทางนู้น
ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนทางเราเปลี่ยน เรา change เรา change
เปลี่ยนทางหน่อยเป็นพี่เสียสละหน่อย
โอเคเก่งมากโอ้โหพี่ชายที่น่ารักที่สุด
เออแค่นี้เองเห็นไหมน้องไม่ร้องละ
ถ้างั้นพี่ไม่เล่นแล้ว
โอ้เล่นสิ
ทำไมล่ะลูก
แล้วพี่หยุด
มันไม่เหมือนกันตรงไหนมันก็ทาง
พี่ก็หยุด
พี่ที
เดียวกัน
อ่ะพี่ทีก็เอากับเขาด้วยเหรอ
เออพี่ที
เห็นไหมน้อง happy อ่ะพี่ไม่ happy เหรอลูกทำไมอ่ะ
พูด
เดี๋ยวนี้อัญญาเขาเบรกนะ
ว่าไม่
ทำอะไร
คะทีนี้
อยากไปร้อยเว
เขาเบรกแบบเบรกแบบ
ไม่มีใครเล่นปลาปลาปุ๊กกับน้ำโมเล่นกันไป
มาคนละคันนะปุ๊
พิธีเขาเล่น
เฮ้ยเขาได้ร้อยโลอยู่
พิธีเขาเล่น
ใครเล่นนะปลาปุ๊กฉันเล่นแล้ว เอาจะเล่นกับน้องเปล่าปลาปุ๊กจะเล่นแล้วนะ
อ้าว ทำไมรีบล่ะ
one two three
Go Let's go Let's go.
อ้าว
พิธีไปเร็ว
พี่พีไปก่อนไอ้วะให้พี่พีไปก่อน น้องเขาขับไม่เร็วลูกน้องพีครับ
อ่ะน้องพี่ทีพี่ทีพี่ทีน้องพีขึ้นหน้า
น้องพีแซงพี่ไอวาไปสิอย่าไปชนน้องเอออย่าไปชนเอออย่าชนน้อง
นี่นี่นี่อ้วนอ้วนบอก
พี่ไอวาตามไปเร็วตามไปเร็ว
แซม
แซงไม่ได้ด้วย
ยังไม่แซงนะ
นี่นี่นี่ยกขาขึ้น
นี่เป็นไงล่ะ skill
อ้าวเป็นไรไอวาเป็นไรไอวามาหาพ่อนี่ค่ะ
ไอ้วะคือชนไม่ได้แซงไม่ได้แต่ว่าขับช้า
แต่ละมื้อแต่ละเดย์
อ่ะไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้วเร็วเร็วเร็วพี่ทีไปเร็ว
พี่ทีไปแล้วพ่อละ
อ่ะ
วิธีเล่นเปล่าเขาปุ๊บเล่นแทนนะ
ก็ตึงซะแล้วอ่ะ อ่ะมาพ่อเป่าพ่อเป่าให้
เขาเจ็บ
พ่อแล้วไม่มี special way ถึงถึงจะแซงดูนะแล้วคือสั่ง
หายยังลูก
ระวังระวังระวัง
เริ่ม
ไม่แซงไม่แซงเราไม่แซงกันค่ะ
เพราะว่าเราพี่มี special way ที่จะแซงเรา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 พี่จับตรงนี้ แล้วแล้วแล้วก็ดันมาข้างหลัง ปีปี
อ่ะปีปีก่อนเร็ว อ่ะไปเร็วปีปีปี ปี
Are you ready พี่ที No
ช่วงเจอน้ำมัน
เติมน้ำมันเหรอโอเค
ไอ้ไอ้ไอ้น้องพี่อยากจะดันดัน
เติมยังไงดีนะ
แล้ว
อันนี้อันนี้เป็นท่อน้ำมัน
อะไรอะลูก
เสียบ
น้องพี่
น้ำก้อยเธอที่เหลือตรงนี้
น้ำมันเสียบตรงนี้
เย็นๆลูก
น้องพี่พักแล้ว
แล้วมัน ตรงนี้ข้างหลัง
น้องพี่พัก
โอเค แล้วเหมือนเลสซิ่งไงต้องมาเปลี่ยนยางลูก
น้ำมันก็ได้อยู่ตรง ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนยางอันนี้คือไม่แข่งแล้ว อันนี้คือยกเลิก
เติมน้ำมัน
อันนี้คืออันนี้คือยกเลิก
โอเค
มามาก็ปุ๊บเอง
ยกเลิก
พ่อพ่อเริ่มเป็นหวัดแล้วใช่
ได้เล่นไหมเนี่ย
เอ๊ะจะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปตรงไหน
ยังอุตส่าห์จะใส่
จะได้เล่นไหมเนี่ยโถ่เอ้ย
เติมน้ำมันนะคะ
เติมแล้วไงพี่พ่อพ่อเติมไปแล้ว
แต่ว่าแต่ทำไมก็แค่
อ่ะ นี่นี่
ทำไมคันนี้
นี้ไม่ใช่
เติมน้ำมันนี้แหละ
slow จังเลย
เติมนี้โอเค
พี่ไว้นะ
เอาไปเร็ว
พี่ไว้นะ
พิธีร่วมขบวนแล้วทุกคน
อ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมันอ่ะน้องพีเติมน้ำมัน ไปเร็ว อ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมัน ไปเลย อ่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมันไปเร็วไปเร็วไปแล้วไปแล้วเติมแล้วเต็ม
คันนั้นช้าใช่
เราได้ Star Party แล้วนะครับ
เร็วพี่มาเร็วเร็ว
ขอบคุณที่ส่งดาวให้นะโอ้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
thank you Elisa two thousand four hundred star
เอาทำไมสโลว์ไปหมดเลยล่ะลูก
ใครให้ two thousand นะเอลิซ่า
ใช่
โอ้
คุณวิ
อ้าวระวัง
หนึ่งร้อยดวง
ไปข้อมือ
ฮะ
ข้อมือใหญ่ ไปข้อมือ
ไม่ชนกันสิลูก
ไปข้อไปน้ำอันนี้คือ
คุณนารยาคุณแก้วขอบคุณครับ
อันนี้คือ
อ่ะเติมน้ำมันทางนี้ดีกว่าว่ากูว่าเติมน้ำมันของอัญญาเดี๋ยวค่ะเออ
ส่งให้หนึ่งพันดวง
เติมน้ำมันคือกินน้ำ
นี่เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันอ่ะไปไปเลยไป
พ่อพ่อเริ่มเป็นหวัดแล้วดูแลสุขภาพใช่
ไปเร็ว ไปเติมน้ำมันแล้ว
ดีดีพารุ
แก้วอัญญาไหน
เป็นมาวันสองวันแล้วนี่พยายามแบบ
นี่เราตรงนี้
รักษา
อะไรอ่ะ
หวังให้หายภายในสองวีค เพราะอีกสองวีคต้องไปร้องเพลง
หายไปอันเดียว เร็ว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 
ไอ้ติดไป
น้องน้องพีเติมน้ำมัน นี่ไง
ไปเข้ามือ เย้
ดูดูดู
เย้ ไปเข้ามือ ไป
ไปสิลูกไปสิหนูก็ไป
รถติด
ไหนไฟแดงอ่ะ
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้ว
อยู่ไหนกันนะ
โอ้
เติมน้ำมันแล้ว
น้ำมันหมดแล้วว่ะ
อ่านี่
ไปเลย
go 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 go
เอาน้ำมันหมด
อ่ะน้ำมันหมดแล้ว ไปเร็ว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 พี่ เร็วสิเร็วสิเราต้องมีโอ้โห
พี่พี่พี่ที่โนทานที่โน
ไป
ทานดีที่โนทาน ไอ้ไปเข้าที่โนทานดีที่โนทานที่โนทานที่โนทาน
ไป นะ เฮ้ยไปไหน
ที่โนทาน
มีคนบอกว่า ถ่ายให้เห็นหน้าน้องหน่อยจะถ่ายไงอ่ะ
ที่โนตัว
ความเร็วแสงนะเธอ
รบกวนเปลี่ยนจากดูไลฟ์ไปดูลูกแทนเพราะว่านี้มันไม่สามารถ
ที่โนทาน
โอเคเติมน้ำมันของอายาไป
ที่เป็นนะคะ
ไปค่ะ
คุณยาคุซ่าแบ็กทีส่งมาห้าสิบดวง
ไม่ได้
อันนี้ไงนี่
ที่โนทานดีที่โนทานที่โนทานดี
ไอวาไปเก่ง
อ่ะพี่มาโอ้น้ำมันจะหมดแล้วไปเร็ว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 
ที่โน ที่โนทานที่โนทานดี
เติมอีกแล้วเหรอโอ้โห
โอ้โหเร็วเร็วโอ้โหน้องๆเติมน้ำมันกัน
อย่ากินเยอะลูก เปลืองโปโกะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว เร็วโอเค let's go let's go
มีคนบอกว่าเอ็นดูท่านั่งพ่อพ่อ แอบเห็นเหรอ
อ๋อ ไอ้เหรอ เหรอครับโอ้ยไปเร็วไปก่อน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 
ไปไปไป
โอ้โหพอแล้วมั้งพอแล้วมั้งไป
ไฟแดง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 
โอเค
ไฟแดงครับ ไฟแดงครับอ้าวฝ่าไฟแดงไฟเขียวไปได้ ไฟแดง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  ไฟแดงไฟแดง
โอเคไฟแดง
ไฟแดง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 ไฟเขียวไปได้
หยุดด้วยอ่ะ stop เป็นด้วย ไอวา
โอ้ชนกันแล้วลูก โอ้โอ้พี่เจ็บหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่กระเด็นไหม
โอ้โอ้เห็นแล้วเจ็บใช่ไหมลูกเอาไปทางนู้นค่ะ
คลิปแกะของขวัญมาวีคไหนมีถุง เอช แอนด์ เอ็ม ที่หนูวิ่งไปซื้อมาไหม <laughs> อ๋อนี่น้องพร้อมพร
ค่อยๆ
อ่าเป็นไร
ทำไมทำไม ไอวา
<coughs> พี่ลองแกะมาดูแล้วเสื้อเสื้อเชิ้ตสวยมากขอบคุณนะ ตอนแกะของขวัญอาจจะไม่มีเพราะว่ามีแต่แบบแกะของคนในครอบครัว
โอ้ยหนวกหูจังเลย
ไปทางนี้ไปไปรถไม่ติดน้องพีไม่ไปไม่กัน
แต่ถึงไม่มีคลิปแกะของขวัญเดี๋ยวพ่อพ่อใส่ให้ดู
น้องพีทำแบบนี้เนี่ยน้องพีไม่ทำแบบนี้กับน้องสิ
ไฟแดงครับไฟแดงไฟแดง
พี่วาไปด้วย
พี่วาเป็นไร
ไฟแดงครับไฟแดงไฟแดงครับ
ไป
อ้าว
ไปไปไป
ไฟแดงครับไฟแดงครับ
ไปเร็วๆพี่วาไปแล้วนะโบเรา
เอ้า ไฟแดงนะครับ
โอ้ยไฟแดง
ไฟแดงครับไฟแดงครับ
อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ
อ่ะไฟแดงไฟเขียวแล้วลูก
ไฟเหลืองแล้วครับไฟเหลืองแดงนะครับ เข้าแถวรอแป๊บนึงเอ้า
ไปเหลืองแล้วใช่ไหม
ไฟไฟเขียวแล้วครับไปได้ครับ
วิ่ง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 
ไม่เป็นไรพี่วาไปเลยลูก
ไฟเขียวแล้วครับ
ไปเหลือง
โอเค ไฟเขียว หุย หยุดรออะไรครับ ไฟเขียวครับไปครับเชิญ เชิญครับ
ขึ้นไปเตรียมของ
พ่อ เป็นอุโมงค์ได้ไหม
กินแล้วยัง
เป็นอุโมงค์เหรอทำยังไงอ่ะ
ทำแบบ แล้วเราก็เป็นได้
ล่วงหน้านำ
เหรอ
ได้ไหม
แบบนี้จะขึ้นแล้วเหรอ
แค่
ได้นะ
แค่แค่ this one ได้ไหม
โอเค
เอ้ยวันเวค่ะ
หนูเบรกได้ทำไมหนูไม่เบรกอะลูก
อัญญาวันเวลูกถอยออกมา
มานี้มาทางนี้
เร็วเร็วเร็วมาจากอุโมงค์
อัญญาวันเวลูก
อุโมงค์
มีอุโมงค์
เร็วๆ
มาทางนี้มาทางนี้เนี่ย
มีอุโมงค์
อัญญามาทางนี้ อัญญามาทางนี้ค่ะ
มาทางนี้ นี่ทางนี้มีอุโมงค์ดูที่ลูก
อุโมงค์
นาบูไปกิน
มีอุโมงค์
พี่อะไร พี่อะไรสีอะไร
เอาผ่านอุโมงค์ทำไมเอาอุโมงค์ดีมากนะ
อ๋อมันรู้แล้วมันรู้เห็นอุโมงค์อะ
อุโมงค์ดีมากเลยนะ
ตอนแรกมันไม่เห็นอุโมงค์
ฮ่า
อ่าฮะแล้ว
ฮ่าฮ่า
ตอนแรกมันไม่รู้อะไรอุโมงค์วะพอเห็นพี่รอดปุ๊บคันนี้ยิ้มเลย
โอ้
พี่ว่า รอดอุโมงค์ไปลูกสิริมงคล
เอาบองด้วย อเม ไอ้ว่ามาดูอุโมงค์ของเราสิ อุโมงค์รถมาแล้วนะ Are you happy?
โอ้ย
เรามี happy ด้วยได้เลย แต่หัวชนไหนทีเราเนี่ย
ใช่พ่อต่างหากต้องเป็นคนบ่น
ทำไมนะ
หัวชนไหล
หัวชนแล้วคิดว่าหัวมันชนอะไรโอ้ย
อ๋ออุโมงค์
เอาไม่แค่นี้
อุโมงค์ ดีนะชนหัวไม่ชนอะไรอย่างอื่นนะพ่อพ่อถึงกับ
ก้มหน่อยลูก
ตั้งใจ
นี่ตัวใหญ่เกิน
ก้มหน่อย
ไม่ตัวใหญ่เกิน
เดี๋ยวพ่อพ่อเอาขาเอาขาหนีบไว้เลยนะ
เดี๋ยวพ่อหนีบไปเลย
พ่อเอาขาหนีบหัวเลยนะ
ดู ตัวนี้
น้องพีไม่ชนนะลูก
อันเนี้ย
ไม่เอา อะไรไม่ขึ้นได้ไหม ไม่ขึ้น เอา เอาเอากว้างขึ้น ไม่ติดเราเราก็วิ่งสาย
เล่นอะไร
แล้วแล้วไอวาของของไปไหนอะ
โอ้โดนอะไรคะ
ไอวาไปไหนอะไอวาไม่ได้อุโมงค์เหรอคะไอวา
หรอ เอาพ่อเอาแบบที่ก็แบบใกล้ขึ้นแบบถึงนี่โอเคไหมถึงนี่เลยถึงนี่เลยโอเค เอาพ่อกว้างขึ้น
วาคือ
เอาเตี้ยๆไหมหนูจะได้ก้มเยอะๆไงเอาไหมเอาเตี้ยๆไหมเอาสะพานเตี้ยๆไหม เอาสะพานเตี้ยๆเลยนะ
เออสะพานเตี้ยเตี้ย
นะหนูก้มเยอะๆนะเตี้ยๆเลย น้องพีผ่านได้เปล่า
ทำได้
เตี้ยอีกนะผ่านได้เปล่า
พอเมื่อยแล้วอะพอได้ยัง
ยัง อีกสิบหกอีกสิบหกวิ
สิบหกวิเลยเหรอ
หนึ่ง
สอ
สอง
ง
เอานับนับไปถึงสิบหกอ่ะ one
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty,
ภาษาไทยได้ไหมลูกภาษา
twenty-one, twenty-two,
ภาษาไทยได้ไหม
twenty-three, ไม่ได้
ไม่ได้ four twenty five
twenty-four, twenty-five, twenty-six เอาไปลงมือร้านเลย
หมื่นล้านเลยเหรอ
อ่ะเร็วถึงวันเด็กพอแล้วเร็ว
Twenty-nine, forty. แล้วไป let's right back.
อ่ะเร็ว twenty five แล้วไงต่อลูก twenty six twenty seven อ่ะเร็วพูดด้วย
แย่เกิน
เอา
วางขึ้น one
พอแล้วไหมลูก
one two three
ไปไหมขึ้นบนกันดีกว่าปะ
one two three
The last time
four
โว้
พอได้แล้วพอแล้วแม่เป็นคนกด
เป็นคนกดปิดเหรอ งั้นน้องพีต้องเป็นคน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ทุกคนก่อน
บ๊ายบาย
บอกว่าไง แล้วเจอกันใหม่ไงนะ
แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ
ไม่ใช่
อันนั้นมันอยู่ทู
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
อ่ะพี่พีได้มาแล้ว
ทำหน้าหล่อๆด้วย อีอ่ะ
One, two,
ทำหน้า
I want one, two,
เราจะไปแล้วบอกให้พี่ที bye bye ทุกคนก่อน
three. I want to be straight pink.